สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ <coughs> ก่อนที่จะไปสุ่มห้องร้องเพลงเดี๋ยวพี่เนมขออนุญาตไปสุ่มกิจกรรมก่อนละกันพอดีแบบชอบเก็บสะสมอะไรเงี้ย <coughs> พอดีเพชรเยอะอ่ะน้องๆนี่มันขี้โม้จังวะ ก็กิจกรรมนะผมนะเป็นกิจกรรมแฟชั่นยีนนะผมนะเป็นชาวร็อกนะครับผมนะกิจกรรมครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะผมตรง top up นะครับผมนะกดเข้าไป แล้วก็เติมเพชรไปครับผมมันก็จะได้ชุดมานะครับผมนะเป็นชุด FF นั่นเองวิ่งอย่างหล่อยัดเคเสื้อเขาเท่อะมี FF อยู่ตรงแขนรักโทษทีพอดีแบบพี่เนมมันตึงเกินอ่ะน้องๆเดี๋ยวพี่เนมจะพาไปดูแล้วกันนะว่าชุดมันเท่ขนาดไหนนะเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวหาชุดพับ
2,000 years later.
แล้วก็แต่งตัวนะเดี๋ยวพี่เนมจะใส่ให้ดูนะฮะว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะแขนเสื้อของเรา <laughs> ไม่ใช่อะไรคือชอบตรงแขนเสื้อมีคำว่า FF ครับทุกคนมันเป็นสีน้ำเงินนะเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนแป๊บ
2,000 years later.
อ๋อ นี่ไงทุกคนแต่กูใส่หมวกอะไรวะเนี่ย <laughs> ใส่หมวกอะไรเอาจริงๆมันเท่นะทุกคนตรงแขนเสื้อมันมีคำว่า FF อะก็คือไม่มีอะ ใครไม่เติมก็คือไม่มีอะ อยากเติมแล้วก็นะผมชุดแฟชั่นสุดเท่หลายคนเรียกร้องมานะก็คือมันเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะผมก็คือครอปบ้านะครับผม มันกลับมาในกิจกรรมแบบไหนมาแบบใหม่ปะหรือว่าแบบเดิม กิจกรรม Token Tower แล้วกดเข้าไปปุ๊บ แบบเดิมมาอ๋อ มาแบบเดิมนะครับผมนะแต่ว่าพี่เนมมีแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมมาสุ่มสะสมกันไว้นะครับผมนะกิจกรรมตั้งแต่ที่2ตุลาคมจนถึงวันที่8ตุลาคมนะผมระยะเวลา6วันนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมนะระยะเวลา6วันนะครับผมนะอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยเดี๋ยวใส่ดูก่อนนี่ครับผมคอป้าของเรามีแล้วนะพี่เนมมีแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปสุ่มห้องร้องเพลงกันเลยดีกว่าครับทุกคน062 76 76 062 76 76
อรเทย
สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น เป็นเสืออย่าลืมป่า จำไม่ได้ละ สวัสดีครับ เอาสวัสดีเฮ้ย เฮ้ยโหลเฮ้ย เฮ้ย โหล ไม่คุยเลยอ่ะ1630676
มันมีหลายอ่ะกูคร้านไล่แหมเข้าใจบ่
ไอ้ว่าใช่มาเบิ่งอ่ะมึงว่าไหนลองมึงมาเบิ่งแต่ว่าสูตรดำบ่พัง
หล่อที่สุดก็ก๊อตจิเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องถามกันครับก๊อตจิหล่อสุดครับ
เออ
เอออ่ะ
ขอโทษครับ
เดี๋ยว
ขอโทษครับ
เออเออเอานี่แหละเอาไว้
อันเราไม่เล่นนะเราหาเพื่อนคุยเฉยๆอะ
อ่าฮะ
เอาเราไม่ได้เรียนกันเหรอวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
โดดครับ
เฮ้ยเกิน เอ้ยเธอรู้จักเพลงนั้นป่ะไอ้ที่มันไอ้นั่นอะไอ้มันอื้มฮืมห้ำห้ำน่ะไอ้เพลงอะไรวะ ไม่เราว่าจะเอาให้ฟังก่อนนอนไงแต่เพลงอะไรวะ
มือมา
โอ้ยนนะอะไรสักอย่างอ่ะแต่เราจำคอร์ดมันได้อยู่นะเดี๋ยวเราลองดีดกีตาร์ให้ฟังไหมแต่ว่าเพลงอ่ะไม่รู้ว่าเพลงอะไรที่มันฮืมฮัมฮัมอะไรอ่ะ <laughs> เธอบูลลี่เหรอเธอลองฟังได้ไหมแล้วเธอก็บอกชื่อเพลงเรา
อ่าฮะ
เฮ้ยต้องได้แหละต้องมีคนรู้แหละอ่ะเดี๋ยวดีดให้ฟังก่อนนะ เนี่ย
มั่ว
มา อะไรล่ะเฮ้ยแล้วเธอคิดไม่ออกเลยเหรอมันมีคนเกือบคิดออกอยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าเพลงอะไรมันร้องอย่างนี้จริงๆมันมี
อืม
อย่างว่า
อ่ะอีกรอบหนึ่งก็เป็นการ confirm ว่าพวกเธอต้องรู้ เอาขำขำรอก็มีว่ะ อ่า <coughs> ตา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน Dino dino riko su.
สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มันลากระป๋อง มีแมลงกำลังเลี้ยงฉลอ เธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวคนในงานคือดาวบัตรหลวงก็คือพระจันทร์บอกลากันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไป เออ ใจเย็น เออพอจะรู้ไหมครับว่าเพลงอะไรอ่ะ ก็
โอ้ย
เนี่ยพอจะได้ไหมพอจะได้ไหม ไม่ได้หมายถึงว่าพอจะร้องเพลงได้ไหมนะหมายถึงว่าพอจะได้ใจเธอไหมอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
บอกรักเราหน่อยดิบอกรักก็จีหน่อยก็จีจะไปละ
อันนี้ คิดอะไรคิดอะไร
เอาที่อันนี้ไม่พูดด้วยคือคิดเพลงอยู่ หรอหรืออะไร อ่ะสรุปเพลงอะไร
เมื่อคืนฉันฝันว่า
ว่า
ว่าไม่ฝัน เอ้า
เธอเหรอกดออกได้ไหมเนี่ย <laughs> อ้าท้อเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะมันจะเที่ยงแล้วเราไปกินข้าว โอเคนะบ๊ายบายบอกรักก็จีด้วย เฮ้ยบอกรักก็จีดิเฮ้ย
รักกระป๋อมนะครับ
อุ้ย君のとてもしのくしものきとบ๊ายบาย อือ <laughs> ท้อเลย0679476 0679476ฮัลโหลครับ
แยมฮัลโหล
ฮัลโหล
แยมไปไหนคะ
ไม่รู้เราสุ่มห้องเข้ามาแล้วไม่มีใครเป็นเพื่อนในนี้เลย
อ๋อไม่ใช่เพื่อน
ฮัลโหลทำอะไรกันเอ่ย เธอทำอะไรอยู่อ่ะมีเพื่อนเหรอเพื่อนเยอะเหรอ เธออยู่กับเพื่อนเหรอทำไมเสียงดังจังเลย
ใช่อยู่กับเพื่อนที่เป็นพี่
อ๋ออยู่กับเพื่อนที่เป็นพี่ <laughs> โอเค
เป็นไงบ้างชุดนี้
อุ้ยน่ารักน่ารักแล้วเราน่ารักกว่า เอ้ยเธอ
หืม
รู้จักเพลงนี้ป่ะว้ายเสียงมันโคตรค่ากันเลย
ไม่รู้จักอ่ะ
ไอเพลงนั้นน่ะที่มันจะแรปรัวๆแต่เราแรปไม่ได้นะเธอลองฟังมาป่ะเดี๋ยวเธออาจจะรู้ว่าเพลงอะไร
ร้องให้ฟังก่อนเผื่อรู้
โอเคแต่ว่าเราแรปไม่เป็นนะเราแรปไม่เป็นนะเธออย่าด่าเรานะถ้าเกิดเราร้องมั่วๆเธอก็อย่าด่าเรานะ เออเอาดีกีตาร์ได้อยู่แต่เราร้องไม่เป็น
อืมเพลงว่าเออเหรอ
เนี่ยเพลงเนี่ย
แจมเพลงอะไรวะสิวะ
คือขำเราหรอเราร้องเราแค่แรปไม่เป็นอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่มันยังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบไม่ได้แบบเอ้ยไม่ยังไงอ่ะเขาจะ
เอาใหม่ก็ได้อ่ะเอาใหม่อ่ะช่วยกันช่วยกันฟังโอเคไหม
โอ เค
นางเอกใช่ไหม
เนี่ย
ไม่เคยได้
ไม่เคยได้ยินหรอ
ไม่ไม่ดีฟังไม่ออก
โอเคเอาใหม่
เล่นอะไรของพี่
สมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มันลากับอ้อง ที่มันแรงกำลังเลี้ยงฉลอง เธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าว คนในงานคือดาวบัตรหลวงก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้น หวังเอาไว้สักวัน ว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอด ไป แล้วแบบนี้พอได้ไหมครับ
เธอ เอาท่ามาจากไหนอะท่าอ๋อเติมสุดความสูง
ธรรมดาเอ้ยเธอเมินร้องเพลงเหรอเธอเมินเราร้องเพลงเหรอ
ไม่รู้ รู้อยู่ว่าเพลงอะไรแต่ว่า ครั้งแรกเราเป็นเพลงอะไรก็ไม่
มันไม่ได้ดีดกีตาร์เลยนะเอาจริง
อ้าวไม่ได้ยินเสียงกีตาร์เหรอ
ครั้งแรก เออใช่ตอนร้องแรก
อ๋อตอนแรกๆไม่ได้ยินเสียงกีตาร์ เฮียตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงใครเลย <laughs> โอเคเธอเดี๋ยวเราไปแล้วนะพอดีเราไปกินข้าวเราหิวข้าวละ
โอเค
โอเครักนะจุบุ
แอดแอด โอ เค
โอ้โหเสียงอะไรวะเนี่ย